นะคะ วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีประกันศูนย์ครบอยู่ด้วยค่ะคันนี้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะ ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะคะ เอาใจนะคะสำหรับนะคะ Toyota Revo คันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ และที่สำคัญนะคะ วิ่งน้อยด้วย แล้วก็มีประกันศูนย์ครบอยู่ด้วยค่ะคันนี้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวหน้า Rocco นะคะโฉมใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ สังเกตจากตรงด้านหน้าเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ดีไซน์นะคะเขาก็จะปรับ ดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ ส่วนนะคะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าตาเพชรนะคะ พร้อมกับกระจังนะคะ กระจังที่เป็นนะคะ ในส่วนของโครเมียมนะคะนะคะ โครเมียมนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ ตัวโลโก้นะคะของ Toyota นั่นเองนะคะ สังเกตไหมคะ โฉมนี้นะคะ เป็นโฉมที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ หน้า Rocco หน้าใหม่แล้วนั่นเองนะคะ ลูกค้าเรียกร้องเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะ อันนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากๆ ส่วนยางนะคะ ก็เป็นยางใหม่นะคะ ดอกยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานปกติได้เลยทีเดียวนะคะ เรามาถึงในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบครอบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกนะคะ มองข้างนะคะ มาถึงบันไดข้าง บันไดข้างตรงนี้ขึ้นลงสะดวกนะคะ ลักษณะกุญแจนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนด้านในนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตามปุ้ยไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเป็น smart cab นะคะ หรือว่าเป็น cab เปิดได้นั่นเองนะคะด้านหน้านะคะ สังเกตไหมคะลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่งลายนะคะ สภาพสวยมากเลยค่ะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูซูมชัดๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเนื่องจากเป็น smart cab เปิดง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะ เปิดตรงนี้เนาะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ นะคะ มีเบาะเบาะรองนั่งนะคะ ที่เป็นหนังนะคะ มาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่าเนาะว่ามีอะไรที่ option อะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นปีสองพันสิบเก้านะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ นี่ไหมคะ ดีเซลนะ นี่ แล้วก็เป็นระบบระบบนะคะ ระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะ จะมีตรงอ่าระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ตรงพวงมาลัยหนึ่งใบนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ซ้ายมืออีกหนึ่งใบนะคะ ลูกค้า นะคะ ส่วนแอร์นะคะแอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ เราเปิดแอร์จากด้านนี้เลยเนาะ อืมแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะของในส่วนของเครื่องเสียงของเขานะคะ จะรองรับนะคะในส่วนของโหมดนะคะ วิทยุนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีแผ่นใส่ ซี ดี ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของนี่ค่ะ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า ยู เอส บี อยู่ตรงช่องตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ตรงนี้มีระบบบลูทูธด้วยนะคะ ตรงนี้ บลูทูธตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ มีช่องบลูทูธด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนแอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ Tiptronic นะคะ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อนนะคะสองโหมดนะคะ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ Eco Mode เนี่ยก็ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ ส่วน Power Mode นะคะ ในแง่ของที่การเพิ่มกำลังแรงนะคะของเครื่องยนต์นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถนะคะปรับในส่วนของเวลาได้อยู่ตรงนี้นะ พวงมาลัยนะคะของเขานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะแบบ multi function นะคะลูกค้าทำให้การที่มีพวงมาลัย multi function ข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาเราขับขี่หรืออะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องมุ่งมองไปตรงเกียร์อย่างเดียว เราสามารถลดฟังก์ชันตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะลดฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ เพื่อการขับขี่อย่างปลอดภัยเราใช้จากตรงมือได้เลยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง อันนี้คือข้อดีของตรงนี้นะคะ ลูกค้านะคะ วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ นี่แล้วด้านบนนะ ก็มีตรงนี้กล่องใส่แว่นนะคะ กล่องใส่แว่นนะ ตรงนี้ก็มีอ่าแผงบังแดดนะคะ แผงบังแดด แผงบังแดดเนี่ยด้านซ้ายนะคะอ่าก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะคะ มีกระจกสองหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะ ตรงนี้ นะ ไฟนะคะติดหมดเลยนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เราไปชมในส่วนของตรงด้านข้างมั่งดีกว่า ตรงแผงข้างนะคะ กระจกคนขับนะคะ จะเป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ปรับและพับไฟฟ้านี่ค่ะ นี่ แล้วก็สามารถนะคะ ปรับขึ้นลงได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวสาธิตให้ดู ขึ้นลงนะ อ่า แล้วก็ซ้ายขวาค่ะ สามารถนะคะทำได้ทางด้านด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวปุ้ยจะลองนั่งให้ดูนะคะ ว่ามันไม่ได้แคบนะคะ มันกว้างนะ นี่ มีบันไดข้างขึ้นลงสะดวกนะ นี่ค่ะ ขนาดตัวปุ้ยเองนะคะ ก็ยังนั่งได้นะคะ แบบไม่แคบเลยนะคะ ลูกค้าแบบนั่งกว้างสบายมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ Smart Cab นะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ คือไม่ต้องแบบต้องมาเลื่อนเบาะข้างหน้าแล้วต้องแบบเอ่อให้คนข้างหน้าลุกแล้วเราต้องมานั่งข้างหลัง Smart Cab นี่ตอบโจทย์จริงๆนะคะค่ะเปิดเบาะนะคะนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแม่แรงนะ แม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนั้นนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ถอดล้อนะคะ ลูกค้านะอืมยางใหม่เงาวับเลยนะคะ ด้วยการใส่ใจนะคะ แล้วก็การที่ว่าทีมงานทุกท่านนะคะ ของทางโชว์รูม RegentHome Car นะคะ ดูแลรถเสมือนประหนึ่งที่ว่าเป็นรถของเราเลยจริง ๆนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มีบันไดหลังนะคะ ขึ้นลงสะดวกเช่นเดียวกันนะคะ มีความแข็งแรงนะอ่ามีความแข็งแรงมาก แข็งแรงมากนะคะแข็งแรงจริงๆนะคะอ่านี่ test ให้ดู แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมือจับแบบโครเมียมนะคะอ่านะแล้วก็ด้านด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแม็ก liner ของ Toyota นะคะลอนยังสวยทุกอย่างนะคะ สภาพปกตินะคะ ไม่มีที่ว่าแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ตรงนี้สวยมากๆนะคะ ตรงนี้อืมเป็น Toyota นะคะ Revo นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว E นะคะ ตัว E นะคะ ลูกค้านะคะ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนนะคะ เริ่มต้นก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะลูกค้านะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ถังน้ำมันนะคะ ก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ โดยแบบโครเมียมนะคะ รถคันนี้นะคะมีรายงานนะคะ การตรวจสภาพรถนะคะ คือมีการตรวจ inspection นั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้ผู้ซื้อรถนะคะ มั่นใจได้ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าย้อมแมวขายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีใบ certificate นะคะการันตีในเรื่องของคุณภาพของรถอยู่แล้วนะคะ มั่นใจได้นะคะ ซื้อรถกับ Regent Home Car Happy แน่นอนค่ะ แล้วก็ส่วนห้องเครื่องนะคะ ก็สะอาดมากเลยค่ะลูกค้า แล้วก็น็อตนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ มีแผ่นเพจทุกอย่างแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ตรงใต้ฝากระโปรงหน้านะคะ มีเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้า โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็รถสวยๆจากทางโชว์รูม Regent Home Car นะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตฝากสิ่งดีๆไว้นิดนึงนะคะ อยากจะซื้อรถมือสองสภาพดีๆนะคะ ขอให้ Regent Home Car เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้านะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ แล้วก็เรายินดีเป็นที่ปรึกษานะคะสำหรับลูกค้านะคะที่รายได้นะคะ รายได้น้อยนะคะ แล้วก็ภาระผ่อนสูงนะคะข้าราชการเกษียณทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ยินดีให้รับคำปรึกษา นะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยต้องขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ